บ้านบอรี่ เป็นบ้านที่ได้ชื่อว่ามีผีเฮี้ยนที่สุดในอังกฤษ ถูกสร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม โดยบาทหลวงท่านหนึ่งนามว่าบาทหลวงเฮนรี่ สร้างขึ้นสำหรับใช้เป็นบ้านพักขนาดใหญ่ ตัวบ้านมีทั้งหมดสามชั้น มีห้องพักยี่สิบห้อง เดิมพื้นที่แห่งนี้เคยเป็นโบสถ์เก่าที่ถูกใช้งานมาตั้งแต่ศตวรรษที่สิบสอง โดยมีตำนานเล่าต่อกันมาว่า ในอดีตมีแม่ชีสาวท่านหนึ่ง เกิดมีความรักกับบาทหลวงหนุ่มที่โบสถ์แห่งนี้ ซึ่งถือเป็นความผิดร้ายแรงมากในสมัยนั้น ทั้งสองจึงตัดสินใจที่จะหนีไปด้วยกัน โดยมีเพื่อนที่เป็นบาทหลวงคอยช่วยเหลือ และยินดีที่จะขับรถม้าไปส่ง แต่บาทหลวงชั้นผู้ใหญ่เกิดจับได้เสียก่อน ทั้งหมดจึงถูกจับ โดยถูกตัดสินต่างกันคือ เพื่อนที่ช่วยขับรถม้าถูกตัดศีรษะ บาทหลวงหนุ่มถูกแขวนคอ ส่วนแม่ชีถูกจับขังไว้ไม่ให้เห็นเดือนเห็นตะวัน ด้วยความทรมานและตรอมใจตายไปเอง หลังจากเหตุการณ์นี้ก็เริ่มมีผู้คนพบเห็นวิญญาณของแม่ชีเดินไปมา และยังมีวิญญาณไร้หัวขี่รถม้า เรื่องราวความสยองนี้ได้รับการกล่าวขานกันไปทั่วบริเวณ แต่กระนั้นท่านอธิการเฮนรี่ก็ยังสร้างบ้านพักหลังนี้ขึ้นมาจนสำเร็จ ท่านได้เข้าพักที่นี่พร้อมกับภรรยาและลูกๆ รวมทั้งหมด สิบสี่ คน และเมื่อได้เข้าพักยังบ้านหลังนี้ ความน่ากลัวก็เริ่มเกิดขึ้น เมื่อสมาชิกในบ้านเริ่มรู้สึกถึงการมีอยู่ของวิญญาณ เช่น การได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินไปมาในที่ที่ไม่มีคนอยู่ มีเสียงเคาะประตู แต่เมื่อเปิดออกดูกลับไม่มีใคร รวมไปถึงการที่ข้าวของในบ้านถูกเคลื่อนย้ายเอง แต่ที่น่ากลัวที่สุด เคยเห็นวิญญาณของแม่ชีด้วยสายตาของท่านเองในเวลากลางวันแสกๆ และลูกสาวของท่านคนหนึ่ง ได้ยินเสียงเคาะประตูหน้าบ้านจึงเดินไปเปิดประตูเพื่อต้อนรับแขก แต่แล้วผู้มาเยือนคนนั้นก็หายวับไปต่อหน้าต่อตา หลังจากนั้นบ้านพักหลังนี้ก็มีอธิการคนใหม่ย้ายเข้ามาตลอดเวลา บางคนก็อยู่ได้บางคนก็อยู่ไม่ได้ จนมาถึงยุคของท่านอธิการเลโอไนด์ฟอสเตอร์ ท่านย้ายเข้ามาพร้อมกับภรรยานามว่ามาเรียน ซึ่งสิ่งที่ภรรยาของท่านเจอนับว่าหนักหนากว่าคนอื่น ด้วยเหตุที่เธอถูกล็อกประตูห้องขังเธอไว้ด้านใน และถูกจับโยนลงจากเตียงขณะที่กำลังหลับ และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ถูกหมอนกดใบหน้าขณะนอนหลับอีกด้วย ซึ่งการกระทำเหล่านี้เธอเชื่อว่าเป็นการกระทำของวิญญาณร้าย บ้านพักหลังนี้ยังถูกเปลี่ยนเจ้าของไปเรื่อยๆ แม้กระทั่งหมอผีอย่างแฮร์รี่ไพค์ก็ถูกเชิญให้เข้ามาจัดการกับสิ่งเร้นลับเหล่านี้ด้วย แต่เรื่องราวสยองทั้งหมดก็ยังคงดำเนินต่อไป จนกระทั่งมาถึงเจ้าของคนสุดท้ายนามว่าเกร็กสัน เขาบังเอิญทำไฟไหม้บ้านทั้งหลัง หมอผีแฮร์รี่ไพรซ์จึงได้โอกาสขุดอุโมงค์ใต้ดินเพื่อค้นหาร่างของวิญญาณที่ยังไม่ถูกปลดปล่อย และเขาก็ได้พบกับโครงกระดูกเข้าจริงๆ จึงได้เชิญบาทหลวงมาทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณร้ายให้ไปสู่สุคติ แต่เรื่องราวยังไม่จบสิ้น เพราะยังคงมีคนเห็นวิญญาณแม่ชี เดินวนเวียนอยู่ในบริเวณนั้น และหมอผีแฮร์รี่ไพรซ์ยังสามารถถ่ายภาพก้อนหินที่ลอยออกมาจากซากตัวบ้านที่เป็นเถ้าถ่านอีกด้วย